สวัสดีครับ ผมแมวนูนเกมเมอร์แมวเหมียวครับ ใกล้สิ้นเดือนนะครับ Sony PlayStation ก็ออก โปรโมชั่นใหม่ๆมาดึงเงินจากกระเป๋าเราอีกแล้วนะครับ คราวนี้ชื่อว่า Game Week Sale นะครับ เขาบอกว่าลดถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่ามีเกมไหนนะครับที่น่าซื้อคุ้มค่านะครับสำหรับเทศกาลการลดราคาคราวนี้บ้าง โปรโมชั่นที่น่าสนใจนะก็คือ PlayStation Plus รายปีนะครับ ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเป็น สมาชิก PlayStation Plus มาก่อนนะครับ ต้องเป็นคนที่ไม่เคยเป็นนะครับ ถ้าเป็นอยู่แล้วจะซื้อเพื่อต่ออายุสมาชิกนี่เขาไม่ยอมให้เราซื้อนะครับ วิธีการนะครับก็คือไป Search นะครับ ถ้าจะให้ง่ายนะก็กด Search เลยแล้วก็ Plus นะพิมพ์คำว่า Plus นี่นะฮะกด Plus นะครับ แล้วก็ไปตามหา รายปีนะครับ เลื่อนลงไปเรื่อยๆนะ นี่นะฮะ ก็จะเห็นนะครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับ เขาก็เลยไม่ให้ ผมซื้อนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยเป็นสมาชิกมาก่อนเนี่ย ก็สามารถเป็นสมาชิกรายปีนะครับ โดยที่ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ นี่เห็นไหมผมเป็นสมาชิกอยู่แล้วนะ เขาก็บอกว่า ซื้อไม่ได้นะครับ นี่เนาะก็เป็นสิบสองเดือนนะครับ เป็นสมาชิก สิบสอง เดือนนะ โดยที่ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ข้อเสนอนี้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิก PlayStation Plus เท่านั้นนะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะ จะต้องรีบตัดสินใจนะครับ ถึงเดือน พฤษภานะครับ วันที่ เจ็ด สำหรับใครที่ไม่เคยเป็นสมาชิก PlayStation Plus มาก่อนนะครับ ผมเชียร์สุดๆนะครับ เพราะว่าจะได้เกมฟรี สอง เกมเนาะ แล้วก็สามารถเล่นเกมออนไลน์ได้นะครับ มันทำให้เรา เล่นเกมที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ออนไลน์เล่นไปได้นานๆวนๆนะ เช่นพวก Call of Duty นะครับ หรือว่า Battlefield นะ หรือว่าเกมออนไลน์มากมายนะครับ PlayStation มีเกมออนไลน์มากมายที่ทำให้เราเล่นซ้ำๆวนๆได้ไม่รู้เบื่อนะครับ การที่เราไม่ได้เป็น สมาชิก PlayStation Plus หรือว่าการที่เราไม่ได้ออนไลน์เนี่ย ก็ทำให้เราเล่นเกมแบบ Single Player นะ เล่นคนเดียวแป๊บเดียวก็เบื่อละ ก็ทำให้เราต้องซื้อเกมบ่อยนะครับ ไม่คุ้มเท่าไหร่ แล้วก็ แน่นอนถ้าเราสมัครตอนนี้นะครับ เราก็จะได้สิทธิประโยชน์ทันทีนะครับ ก็คือ Uncharted สี่ นะครับ A Thief's End นะครับ แล้วก็ Dirt Rally สอง นะครับ ได้ไป สอง เกมทันทีนะ เพิ่มจากเกมที่เขาแถมให้ทุกคนนะครับ แจกให้ทุกคนอยู่แล้วก็คือเอ่อ Uncharted Collection นะครับ ที่มีภาค หนึ่ง สอง สาม ก็จะได้ภาค สี่ ไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อ Journey นะครับ อันนี้ทุกคนไปโหลดได้อยู่แล้ว โอเค อันนี้คือ PlayStation Plus นะครับ ต่อไปมาดูเกม Week Sale นะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ กฎของผมยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเกมน่าจะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ ถึงจะคุ้มนะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อเนี่ย แต่ถ้ามันเป็นเกมของ อี เอ นะครับ ไปสมัคร อี เอ Access รายปีนะครับ ก็จะได้เกมอีกเยอะมาก อีกอันนึงนะครับ ก็คือถ้าใครคิดจะซื้อเกมนะครับ ในโปรโมชั่นคราวนี้นะครับ ผมแนะนำให้สมัครสมาชิก PlayStation Plus ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนั้นก่อนนะครับ เพราะว่าจะมีแบบนี้ให้เราเห็นนะครับ ก็คือถ้าเราเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะครับ จะได้ลดเพิ่มนะ จะได้ลดเพิ่ม อย่างเช่น Spider-Man เนี่ย ปกติลดเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าพอเราเป็นสมาชิก PlayStation Plus แล้วเนี่ย เราจะได้ลดเพิ่มถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นรูป เอ่อ สีเหลืองคาดนะครับ แล้วก็มีรูปบวก PlayStation Plus เนาะ เกม Exclusive หลายๆเกมของ Sony นะครับ เช่น Spider-Man นะ เช่น Uncharted นะครับ จริงๆเนี่ย ถ้าอยากได้ราคาถูกกว่านี้นะ สามารถไปดูในบริการ PlayStation Now ของโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งผมทำวิดีโอไว้นะ อันนั้นนะก็จะเป็นบริการเช่าเกมแบบเหมาโหลนะครับ ก็คืออย่างน้อยต้องสมัคร สาม เดือนนะ สาม เดือนก็จะมีเกมพวกนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เนี่ยอย่างเช่นแทนที่จะซื้อ Spider-Man หนึ่งเกมเนี่ย ก็ไปสมัครสมาชิก PlayStation Now สาม เดือนนะครับ ก็ราคาก็น่าจะไล่ๆกันนะ แต่ว่าได้เล่นเกม Spider-Man ด้วย แล้วก็มีเกมอื่นให้เล่นอีกเยอะมากนะครับ ก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้ ถ้าไม่เน้นเก็บเกมนะครับ แต่ว่าเน้นเล่นเกมให้จบนะครับ หรือว่าเน้นลองเกม อีกอันนึงนะครับ ต้องดูดีๆนะ คือเราต้องซื้อเกมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อย่าลืมนะ เกมสายฟุตบอลนะครับ เอ่อ FIFA ยี่สิบ นะครับ เหลือ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาท ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ Grand Theft Auto นะครับ เป็นเกมที่ทุกคนอยากเล่นนะครับ ใครซื้อเครื่องมาก็จะมาถามบ่อยๆ ว่าราคานี้โอเคไหม ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นราคาที่โอเคนะครับ รับได้อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดต่ำที่สุดนะครับ แต่ก็เป็นเกมที่ซื้อแล้วเดี๋ยวนี้มันมีออนไลน์นะ แล้วเขาก็เล่นกันเยอะนะครับ ยิ่งเป็นสมาชิก PlayStation Plus ซื้อเกมนี้เกมเดียวก็เล่นได้ทั้งหมดเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนก็ยาวไปยาวไปนะครับ อ่า The Last of Us นะครับ ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถ้าใครยังไม่ได้เล่นก็โอเคนะ God of War ก็ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็โอเคนะ อาจจะไม่ได้ลดเยอะมากนะ แต่ก็ลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่ Red Dead Redemption นะครับ ลดครึ่งเลยนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ เกมที่ใครๆก็ชื่นชมนะครับ ถ้าจะซื้อมาเล่นออนไลน์อ่ะ ผมยังมองว่า จี ที เอ ห้า ยังคุ้มกว่านะครับ แล้วก็ เอ่อ เพราะว่าระบบอะไรเนี่ยดูเหมือนจะเสถียรกว่าแล้วนะฮะ Red Dead Redemption สอง เนี่ย ระบบออนไลน์เนี่ยคนไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับ เกมยอดฮิตอีกเกมหนึ่งก็คือ Horizon Zero Dawn นะครับ เหลือแค่ สามร้อยห้าสิบห้า บาท ถ้าเป็นสมาชิก PlayStation Plus นะ ก็โอ้โห คุ้ม Death Stranding ก็ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ Diablo ลด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย เริ่มคุ้มนะ เริ่มคุ้ม น่าถอยนะครับ ไอ้สายรถแข่งนะครับ แน่นอนว่า Gran Turismo Sport นะครับ อันนี้มาแน่ๆนะครับ มีภาษาไทยด้วยนะ ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย น่าสนใจนะครับ เกมตีกลองอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ แต่ดูน่าสนุกอยู่ ถ้าใครหาเกมที่เล่นกับน้องๆหนูๆนะครับ คุณลูกนะครับ ก็เกมนี้ก็น่าจะโอเคนะ อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบเจ็ด บาทนะครับ ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Jump Force เนี่ยมีภาษาไทยด้วยนะ อ่า น่าสนใจ แล้วก็ เอ่อ มันจะมี สอง Edition นะครับ Edition ตัวนี้นะ ที่เป็น Edition ปกตินะครับ กับ Edition ที่เป็น เอ่อ Ultimate นะฮะ ซึ่งถ้าถามผม ถ้าไม่ได้ชอบมากๆนะ ปกติผมคิดว่าซื้อ Edition ปกติเนี่ยก็คุ้มแล้วนะครับ คือแค่นี้ก็เล่นให้จบก่อนเถอะ <laughs> ไม่ต้องซื้อ Ultimate ก็ได้นะครับ อ่า สายต่อสู้นะครับ โอ้ Tekken เจ็ด นะฮะ เหลือ เจ็ดสิบ ลดไปถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ แต่ว่ามันจะเป็น Ultimate Edition นะ ถ้าเป็น Edition ธรรมดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ เหลือ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท Mortal Kombat ภาคใหม่ล่าสุดนะครับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือสาย Fighting เลยนะ Detroit Become Human นะครับ เกมนี้ก็กราฟิกสุดๆนะครับ แต่เราสามารถเล่นบนแพลตฟอร์มอื่นได้แล้วนะ ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็โอเคนะ ถ้าใครชอบสายเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็ภาพสวยๆนะ คล้ายๆ เอ่อ เกือบๆจะเป็น point and click นะครับ แต่ก็มีควบคุมตัวละครนะ ตัดสินใจนะฮะ เกมนี้ก็เหมือนกับเราดูหนังไปด้วยนะครับ เล่นเกมไปด้วยก็เพลินๆนะฮะ สาย Super Robot นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมี demo ให้ลองโหลดนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าภาคนี้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าใครไม่เคยเล่น Super Robot นะครับ ลองไปหา demo ก่อนก็ได้ว่าชอบหรือเปล่า ใช่แนวหรือเปล่านะครับ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่าสนใจทีเดียว The Division ภาคสองนะ ตัวนี้เนี่ยแถมตัว ดี แอล ซี ล่าสุดมาด้วยนะครับ Warlords of New York นะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดร้อย เท่านั้นเอง ก็ถือว่าคุ้มมากนะ เพราะว่าเกมนี้เล่นได้ยาวๆเลยนะครับ แต่ก็เป็นเกมหนึ่งที่ผมแนะนำนะ ผมว่ามันเพลินๆนะครับ แปดร้อย เนี่ยก็ถือว่าโอเค Uncharted เอ่อ The Lost Legacy นะครับ อันนี้เหมือนกันก็คือมีให้เล่นใน PlayStation Now แล้วนะ ถ้าใครรวมกันนะครับ ถ้าใครจะซื้อเมื่อกี้นะ Spider-Man นะ กับเกมนี้เนี่ย สองเกมผมยังแนะนำว่าไปสมัครสมาชิก PlayStation Now โซนหนึ่งนะครับ ก็จะประหยัดเงินมากกว่า เอ็น บี เอ ทู เค ทเวนตี้ นะครับ ถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะราคาดีนะ ลดตั้ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แต่เขาเอา เอ่อ Edition สูงๆมาลดนะทำให้ราคาสูงอยู่ ซึ่งผมมองว่าไม่คุ้มนะไม่คุ้มรอต่อไปนะครับ เดี๋ยวรอให้เขาแบบลดลงเยอะๆแล้วเป็น Edition ปกตินะครับ เหลือสัก ห้าหกร้อยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยซื้อกันนะ ใครหาเกมเล่นด้วยกันนะครับ โดยที่ไม่ต้องออนไลน์นะ เล่นกับเพื่อนนั่งข้างๆกันเลยเล่นกันในครอบครัวนะครับ Bomberman สนุกแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพิ่มความสัมพันธ์ในครอบครัวนะครับ ลด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาก็โอเคนะ สี่ร้อยแปดสิบ บาท Final Boy Band นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เล่นนะ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ น่าสนใจอยู่ อันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ก็ Street Fighter นะครับ ถ้าใครเป็นแฟนเกม Fighting นะครับผม ราคา สองร้อยเจ็ดสิบสาม บาทย่อมเยาวนะ เล่นกับเพื่อนก็ได้ เล่นออนไลน์ก็ได้นะครับ แล้วก็แถมธีมให้ด้วยนะครับ ก็มีธีมสวยๆ ตอนเล่นตอนปรับหน้าจอนะครับ Everybody's Golf นะครับ ก็เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะ ถ้าเป็นสมาชิก PlayStation Plus ลด หกสิบ เลยนะครับ น่าสนใจนะ เล่นได้ทุกเพศทุกวัย เพลินๆนะครับ ออนไลน์ Skyrim Special Edition นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าด้วยราคาพันกว่าบาทสำหรับเกมที่อายุมากขนาดนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อีกเกมหนึ่งนะครับ สายต่อสู้นะ ก็คือเกมนี้นะ Marvel versus Capcom นะครับ เกมนี้มีภาษาไทยด้วยนะ ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าใครเป็นสาย Fighting นะครับ และอยากจะสัมผัสว่าประสบการณ์ภาษาไทยนะครับ บน PlayStation เป็นยังไงเนี่ย เกมนี้ก็ราคาใช้ได้เลยครับ Dragon Ball FighterZ นะครับ ลด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ว่าเหมือนกันก็คือถ้าเป็นสาย Fighting นะครับ ก็น่าจะชอบอยู่ อ่า เกมจีบสาวนะครับ ตอนนี้ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็เป็นเกมหนึ่งที่ดังนะครับ ดังใน PlayStation ดังเงียบๆนะ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันเกมจีบสาวเกมนี้นะครับ ลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย Shadow of the Tomb Raider นะครับ ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คุ้มมาก แต่ที่น่าสนใจสุดๆ คือเกมนี้นะครับ Days Gone นะฮะ Days Gone ลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกมนี้กราฟิกสวยมากนะครับ เป็นหนึ่งในเกมที่บทวิจารณ์อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ เป็นบทวิจารณ์ เอ่อ กลางๆนะครับ เจ็ดถึงแปด นะ แต่ว่าเป็นหนึ่งในเกมที่เหมือนกับหลายๆคนเนี่ยรักนะครับ และรู้สึกว่าเป็น Exclusive ของ PlayStation สี่ ที่คุ้มค่านะครับ ตอนนี้ลดราคาเยอะแล้วนะ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าซื้อมากๆนะครับ อ่า Dragon Quest ภาษาอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าใครหา อาร์ พี จี เล่นสบายๆ เพลินๆนะครับ เป็น เจ อาร์ พี จี นะครับ ที่ตัวละครออกแบบโดย โดยคนเขียน Dragon Ball นะครับ เกมนี้ก็ แล้วก็เป็นเกมที่ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ในญี่ปุ่นนะ เกมนี้นะฮะ ก็จัดได้ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท Fallout สี่ นะครับ เหลือ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท ถ้าใครอยากจะจมดิ่งนะครับ ไปในโลกของ อาร์ พี จี แบบฝรั่งนะครับ เป็นแบบว่า hardcore เลย สนุกมากๆนะครับ เวลาในชีวิตหายไปได้หลายร้อยชั่วโมงนะครับ Fallout สี่ นี้ต้องจัดนะครับ มันใช่มาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ราคานี้นะครับ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท คุ้มสุดๆนะครับ ถ้าใครเลือกระหว่าง Skyrim นะ กับเกมนี้ถ้าดูด้วยเหตุผลด้านราคานะ ต้อง Fallout สี่ นะครับ กราฟิกอะไรก็น่าจะดีขึ้นกว่าภาค Skyrim นะครับผม Just Cause นะครับ Just Cause สี่ นะครับ Reload ก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลดแต่ว่าเหมือนกันเกมนี้มีให้เล่นใน PlayStation Now นะครับ เป็นภาคปกตินะ ก็สมัคร PlayStation Now อาจจะคุ้มกว่าลองดูนะครับ ก่อนจะซื้อเกมนี้นะครับ ลองไปดู อี เอ Access นะครับ ว่ามีสองเกมนี้ไหมนะ ถ้ามีอ่ะรายเดือนเนี่ยมันแค่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะ อาจจะคุ้มกว่าลองดูก่อน JoJo Bizarre Adventure Eyes of Heaven นะครับ เกม JoJo นะครับ ก็ลดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าเป็นเกม Fighting นะ เกมนี้ไม่เคยเล่นแต่ราคาเย้ายวนมาก สี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าใครเป็นแฟนก็จัดเลยนะครับ คุ้มมากมายนะฮะ Evil Within สอง เกมนี้สนุกนะครับ เป็นหนึ่งในไม่เกมที่ผมเล่นจบนะครับ ก็เพลิดเพลินนะครับ วิธีการซื้อนะผมแนะนำว่าซื้อเกมที่อยากเล่นจริงๆนะ ก็คือซื้อปุ๊บเนี่ยโหลดมาเสร็จเปิดเล่นได้เลย แล้วก็มีเวลาเล่นไปอีก สองสาม วัน สี่ห้า วัน หรือว่า สองสาม อาทิตย์ หรือในเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามันถูกแล้ว รู้สึกว่ามันถูกก็เลยซื้อมาเก็บไว้ อันนี้จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงว่าเราจะซื้อมาแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับ เกิดอาการดองเกม ซึ่งถ้าทำไปเรื่อยๆเนี่ย มันจะเสียเงินเยอะมากๆนะ เยอะมากๆก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะฮะ เออ มันเซลล์เดี๋ยวนี้มันเซลล์แทบจะทุกเดือนนะครับผม แล้วก็บางทีก็มีลดราคาเยอะกว่านี้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ซื้อเกมที่อยากได้จริงๆเท่านั้นนะ อย่าซื้อเพราะว่ามันถูกนะครับ แล้วก็ก่อนจะซื้อเนี่ยก็อย่าลืมไปเช็คข้อมูลก่อนนะว่า PlayStation Now นะ มีเกมนี้ไหมนะครับ อี เอ Access เนี่ยมีเกมนี้ไหมนะครับ PlayStation Plus เนี่ยมีเกมนี้ไหมนะ ลองดูก่อนนะครับ เพื่อความประหยัดนะครับ ในช่วงเวลานี้ก็ต้องประหยัดกัน โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ กับคนที่กำลังเล็งว่าจะถอยเกมอะไรดีนะครับ ติดตามเมนูแบบเจาะลึกนะครับ สามารถเข้าไปในเพจนะครับ แมนูนยูทูบเบอร์นะครับ ที่นั่นก็จะมีผมแล้วก็เนโกะคุมะนะครับ น้องสาวนะครับ ช่วยกันเขียนคอนเทนต์นะ อัปเดตเป็นประจำก็ไปติดตามกันได้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับ ผมแมวนูนนิลาไปก่อนชอบกดไลค์ ไม่ชอบกด dislike อยากดูไปนานกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง สวัสดีครับ